ของบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่าไม่อยากให้ลูกน้องอะรู้ process ทุกอย่างในบริษัทหรอก เพราะเดี๋ยวเกิดว่ามันรู้ทั้งหมดใช่ปะมันก็จะออกไปทำเอง แต่เบลไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะเว้ย เพราะอะไรรู้ปะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ในธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาที่เบลทำอยู่เนี่ย มันก็มีเพื่อนร่วมวงการหลาย ๆ คนอะเขาก็ให้คำแนะนำแล้วก็คำเตือนมาเนาะว่า เอ้ย เนี่ย เวลาจะสอนลูกน้องทำงานเนี่ย อย่าไปบอกลูกน้องรู้หมดนะเว้ย เดี๋ยวพอมันรู้ทุกขั้นตอนทุก process ใช่ปะแม่งก็ออกไปทำเอง เขาอะจะลูกน้องอย่างนี้ทั้งนั้นเลย แต่กลับกันสำหรับเบลอะเบลไม่ได้หาแค่ลูกน้องเว้ย เบลหาคนที่จะมาเป็น partner แล้วก็จะเติบโตไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นน่ะยิ่งเขารู้อะไรเหมือนที่เรารู้มากเท่าไหร่อ่ะเขาก็สามารถมาทำเนื้องานในส่วนที่เราทำได้มากเท่านั้น เบลให้ลูกน้องหมดไม่ได้กักเลย บอกทุกอย่างทุกขั้นตอน แต่สิ่งที่เบลให้เขามากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ ผลตอบแทน ถ้าวันนี้ลูกน้องเขาได้ผลตอบแทนที่เขาอะอยู่ได้ และชีวิตเขาอะดีขึ้น มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยเว้ยที่เขาจะต้องออกไปทำเอง แล้วก็ไปเสี่ยงด้วยตัวของเขาเอง แต่ถ้าวันนี้ใครเขาอยู่กับคุณอะแล้วเขารู้สึกว่าเขาอะไม่อิ่ม เขาอะยังต้องแบบไปหาเพิ่มอะแน่นอนแหละเขาก็จะหาวิธีที่จะออกไปจากคุณ แล้วก็จะไปทำเองนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าลูกน้องเบลนะ ใครที่เขาชีวิตดีแล้วใช่ไหมแล้วเขาอยากที่จะไปทำของเขาเองอะเบลก็ยินดีเลยนะเว้ย เพราะอนาคตอะเราก็สามารถเป็น partner ทำด้วยกันได้อีก